เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโลจิสติกติดเมียโดยดองกี้ตอนที่ยี่สิบสองนะครับเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนลอตเตอรี่คู่คืนเกียร์ไปแล้วและตอนนี้ผมกำลังนั่งนวดข้อมือให้หาปรามอยู่ผิวมันขาวอะเลยแดงง่ายแถมเริ่มช้ำแล้วเนี่ยพี่หมีแม่งบีบซะแรงเลย พอผมถามว่าทำไมพี่หมีคิดว่ามันขโมยมันไม่บอกแต่ทำท่าทางให้ผมดูก็ไม่มีคำพูดนอกจากสมควร ก็กูเป็นเด็กบริหารแต่มึงทิ้งกูอยู่เกษตรกูก็กลัวป่ะ มันบ่นและทำหน้าทำตากูส้นตีนมากไอ้โบที่หมั่นไส้ไม่ไหวเลยเอื้อมมือมาตบหัวที่ส่วนไอ้โซ่เตะขามาใต้โต๊ะ กูให้รอแค่หน้าตึกป่ะเย่แป๊บเดียวเอง แป๊บพ่องโคตรนาน ผมเบ้ปากและนวดข้อมือให้มันจนพอใจจากนั้นนั่งเล่นนั่งคุยเพื่อรอพี่สี่ตัวมันเลิกเรียนตอนออกมาแล้วเจอพี่หมีกำลังบีบมือไอ้ปาล์มผมได้ใจหายเลยกลัวเพื่อนไปปากหมาใส่และโดนตีนพี่หมีแต่ดีที่มันไม่แสดงท่าทีกวนตีนพี่เข้าไป บอกตามตรงผมรู้สึกผิดกับพี่หมีว่าแต่จะให้เก็บเกียร์ต่อผมก็เก็บไม่ได้อะ เมื่อไหร่พวกพี่จะมาวะอยากไปเดินตลาดแล้วเนี่ย ไอ้บัวบ่นก่อนเลยพิงไอ้โซ่โซ่สุภาพบุรุษครับขยับหนีด้วยความไวเลยทำให้ลูกตะทัดหล่นตุ๊บไปกองบนพื้นกระโปรงพีชเปิดว่าแต่เสียใจบ็อกเซอร์ลายสก๊อตสีแดงชัดเจนมากไอ้เชี่ยโซ่หลบหาพ่อมึงไงไอ้สัส บัวยันตัวลุกขึ้นก่อนปัดก้นไปมาแล้วนั่งลงตามเดิมโซ่แค่นยิ้มแล้วสนใจเกมในมือถือต่อพวกเราเงียบแต่พอมองหน้ากันก็หาเรื่องนินทาชาวบ้านและรวมถึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ปาล์มฟังอย่างละเอียดยิบ เนี่ยสถานที่แห่งนี้มันบันเทิงแต่กูนี่สิบรรลัยอยู่โคตรไกลจะมาเสือกทีวิ่งมาก็ไม่ทันเดี๋ยวกูจะย้ายมาเกษตรแล้วเดี๋ยวก่อนเถอะมึงไอ้ปาล์มตบเข่าแดงป้าบและกำมือดึงเข้าหาตัวด้วยสีหน้ามุ่งมั่น ไหนบอกอยากเรียนนิเทศ นิเทศอยู่ไกลพอๆกับบริหารกูเสือกไม่ทันเกษตรนี่ดีสุดละระหว่างโลจิสและวิศวะอีอีพูดจบก็มือป้องปากหัวเราะแบบพวกคุณนายชอบทำแม่มันก็ด้วยคลิคลิ นรกเปิดให้ออกแล้วเว้ยเสียงพี่ไพ่ดังมาก่อนที่ตัวพี่มันจะโผล่อีกพวกผมมองไปที่บันไดขึ้นตึกรอประมาณสองนาทีก็เห็นหัวพวกพี่ไอพี่ไพ่ดูดีดามากที่เรียนจบถึงกับใช้คำว่านรกเปิดให้ออกนี่ถ้าอาจารย์ได้ยินไม่โดนเรียกไปเตือนเลยเหรอ <laughs> พวกมึงจะไปไหนไหมพี่สิงห์ถามเพื่อนเขาพี่ไพ่พี่อิกและพี่แฮมใส่หน้าพี่สิงห์เลยพยักหน้าก่อนนั่งลงข้างผมส่วนพี่คนอื่นๆก็นั่งตามที่ว่างพี่ไพ่นั่งข้างโซ่และหยิบแว่นโมเสกขึ้นมาสวม ไอ้โซ่มองทึ่งๆและขมวดคิ้วมองหน้าพี่มันที่จ้องโซ่อยู่ มันคงสงสัยว่ามองเห็นไหมไอ้โซ่ยกมือโบกไปมาตรงหน้าพี่ไพ่ไอ้พี่ไพ่ก็มึนนั่งนิ่งเลย แว่นเชี่ยอะไรวะโคตรอุบาทไอ้โซ่พูดเสียงเครียดๆแล้วก็ขมวดคิ้วหนักกว่าเดิมไอ้พี่ไพ่ถอดแว่นออกก่อนมองหน้าโซ่เอือมๆน้องมันไม่มีหัวแฟชั่นเลยวะ พี่ไพ่สวมแว่นกลับแล้วหันไปแซวสาวไอ้โซ่ใส่หัวเอือมๆก่อนเอาหูฟังขึ้นมาใส่เล่นเกม ไปเดินตลาดกันไหมทั้งหมดนี่เลย แล้วหาร้านหมูกระทะกินกันพี่เลี้ยงเองพี่สิงห์พูดขึ้นและแน่นอนว่าปรามกับบัวแทบจะก้มกราบเท้าพี่มันเลยส่วนร้านหมูกระทะคงพาพวกพี่มันไปร้านเฮียผิงอะได้ของกินเยอะเผลอๆอาจจะฟรีมั้งนะ ที่ตลาดเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที ขณะนี้พวกเราทั้งแปดคนกำลังยืนอยู่หน้าตลาดเพื่อตกลงเวลากลับมาเจอกันที่นี่ก่อนไปร้านเฮียผิง ตลาดวันนี้เป็นตลาดใหญ่ที่อยู่ห่างมหาลัยประมาณสามร้อยเมตรเอง ขับรถมาแป๊บเดียวเท่านั้นพวกพี่ไปกันเลยนะบัวจะไปหาบ็อกเซอร์ใส่ กูไปด้วยปลามเข้าไปกอดแขนบัวแล้วพากันเดินเลี้ยวๆเข้าตลาดไปก่อน
กูไปกับอีกแล้วกัน
พี่แฮมว่าก่อนกอดคอพี่เดินเข้าไปบ้างพี่ไพ่ถอดแว่นโมเสกแล้วเลยขึ้นไปไว้บนหัวก่อนกอดอก
กูไปกับโซ่แล้วกันจะพาน้องมันไปเปิดแฟชั่น
พูดจบก็ลากไอ้โซ่ที่หน้านิ่งคิ้วขมวดไปสุดท้ายเลยเหลือผมกับพี่สิงห์แล้วมันก็เข้ามากอดคอผมก่อนพาเดินเข้าตลาดผมรู้สึกเหมือนโดนทุกคนทิ้งอ่ะยิ่งเพื่อนๆนี่ตั้งใจจะโยนผมให้พี่สิงห์มันเลยมั้งแต่กับไอ้โซ่มันคงอยากเดินคนเดียวมากกว่า
จะกินอะไรไหม
พี่สิงห์ถามและยื่นกระเป๋าตังค์หนังสีดำให้ผม ผมเงยหน้ามองพี่มันก่อนรับกระเป๋าตังค์มาจะไม่รับก็ไม่ได้ไม่อยากขัดน้ำใจพี่มันผมกับพี่สิงห์แวะกินของกันเยอะมากเหมือนไม่เผื่อท้องไม่หมูกระทะยามเย็นนี้เลย
คืนเกียร์แล้วใช่ไหม
อยู่ๆพี่มันก็ถามตอนเราเดินผ่านร้านเครื่องประดับพี่มันหยุดเดินก่อนหันมองผมผมพยักหน้าก่อนบอกพี่มัน คืนตอนพี่เรียนนั่นแหละให้ไอ้ปรามไปเป็นเพื่อนพี่สิงห์พยักหน้าก่อนจับมือผมพาเลี้ยวเข้ามาที่ร้านเครื่องประดับผมมองสร้อยเชือกสีดำขนาดหลายไซส์หลายความยาวที่ห้อยเรียงรายบนแผงเหล็กสี่เหลี่ยมที่โต๊ะมีทั้งแหวนกำไลต่างหูจิ๋วเล็ก
พี่อยากใช้ของคู่กับเรา
ๆพี่มันบอกก่อนหยิบจิ๋วสีดำขึ้นมา ผมไม่เจาะนะบอกเลยรีบยกมือปิดหูทันทีมันเจ็บนะเว้ยถึงจะรูเล็กๆแต่มันก็เจ็บอะผมไม่ชอบความเจ็บปวด I don't like
ทำไมอะไม่ได้เหรออีกอย่างพวกแหวนกับสร้อยมันจำเจกำไลก็เกะกะเวลาเขียนหนังสือ จิวนี่ดีสุดแล้ว
หน้าพี่มันตอนนี้เหมือนเด็กถูกขัดใจอ่ะผมถอนหายใจก่อนขมวดคิ้วมองหาบางอย่างและตอนนั้นเองที่สายตาผมไปปะทะกับบางอย่าง ถ้าอยากใช้ของคู่จริงๆเราต้องใช้แบบที่มีประโยชน์ป่ะ
อะไรอะ
พี่มันวางจิวลงมองหน้าผมด้วยเครื่องหมายคำถามบนหน้ามันผมยิ้มแล้วลากแขนพี่มันมาอีกฝั่งก่อนหยุดหน้ารถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่ด้านหน้ามีแผงลอตเตอรี่ตั้งอยู่ ลอตเตอรี่คู่นี้แหละที่จะให้ประโยชน์เรา นอกจากจะเก็บเป็นของคู่แล้วยังมีลุ้นอีกนะเว้ยพี่มันมองหน้าผมอึ้งๆก่อนปล่อยกั๊กแบบหมดหล่อจนคนหันมองด้วยความสงสัยผมโคตรอายอ่ะเลยตบหลังพี่มันแรงๆให้หยุด เงียบสิฟ้าพี่มึงคนมองหมดแล้วเนี่ย
<laughs> โทษทีโทษที พี่จี้เราอะ คิดได้ไง
ไอพี่สิงห์ใช้น้ำตาที่เล็ดจากการหัวเราะก่อนมองลอตเตอรี่สีขาวตรงหน้าผมทุบไหล่กว้างไปทีด้วยความหมั่นไส้ก่อนมองหาเลขสวยๆ เลขนี้สวยเลย ผมชี้เลขแปดเก้าเจ็ดสี่สองสามที่อยู่ในระดับสายตาพอดีพี่สิงห์ขมวดคิ้วแล้วส่ายหัวก่อนไล่ไปนี้ไปตามลอตเตอรี่ทีละใบทีละใบ
พี่ว่าเลขนี้เชื่อดิงวดนี้โดนเป๊ะ
นิ้วชี้พี่สิงห์หยุดอยู่ที่ใบสองห้ ห้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด แต่ผมว่าเลขมันไม่สวยอะไม่เอาอะเอาอันนี้ดิพี่ ผมยืนยันเลขเดิมของตัวเอง แปดเก้าเจ็ดสี่สองสาม นี่สวยสุดๆแล้วนะ สวยสุดในแผงนี้ด้วย ขนาดพ่อค้ายังพยักหน้าเห็นด้วยกับผมเลย เอาเลขนี้เหอะ อย่างน้อยอาจจะโดนสองตัวบนสองตัวล่างหรือโต๊ะสามตัวหลังก็ได้นะเว้ย ผมพูดเป่าหูพี่มัน แต่ปลายนิ้วพี่สิงห์ยังคงกดอยู่เลขเดิม
พี่เอาเลขนี้อะ เนอะเนอะเนอะเมีย ชื่อพี่นี่เลขนี้สวยสุด
พี่สิงห์ทำหน้าอ่อนๆ นิ้วชี้จิ้มๆลอตเตอรี่ใบนั้นรัวๆ จนผมกลัวว่ามันจะพรุนแต่ผมไม่ชอบเลขนั้นน่ะ ผมจะเอาเลขนี้ ถ้างั้นซื้อแยก
ๆถ้าแยกมันจะคู่ยังไงอะ เลขไม่เหมือนกันนะครับ
ถ้างั้นพี่ก็ต้องตามใจผมสิ
แต่พี่ชอบเลขนี้อะแคท นะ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 
พอผมยืนยันว่าจะเอาเลขเดิม พี่สิงห์มันก็นั่งยองๆลงและจับมือผมแกว่งเบาๆทำหน้าอ้อน อ้อนตีนผมมากพี่ แต่ในสายตาคนอื่นกลับมองน่ารัก เพราะน้องๆมัธยมลองกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ แต่อย่ายกโทรศัพท์ถ่ายได้ไหมน้อง เดี๋ยวพี่ว้าคอซองกระจายเลย ผมชอบแปดเก้าเจ็ดสี่สองสามอะพี่สิงห์
ตามใจคนแก่หน่อยนะครับนะนะนะ สองห้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเมีย
ถ้าไม่ถูกอะเสียฟรีๆสองร้อยบาทเลยนะ ผมบอกเพราะมันน่าจะตกไปละร้อยอะดูแล้ว
ซื้อก่อนไว้ทำข้อตกลงหลังซื้อที่หลังนะครับนะ
เออเออเอาเลขนั้นก็ได้ แต่ถ้าไม่ถูกนะ พี่เจอผมแน่อะพี่สิงห์ยิ้มกริ่มและยืนเต็มความสูงก่อนให้พ่อค้าเอาเลขนั้นให้สองใบ ผมเปิดกระเป๋าตังค์พี่มาแล้วหูนิดๆ สีเทาเยอะแยะเลยอะมีบัตรประชาชนบัตรนักศึกษา ใบขับขี่ บัตรเครดิต เอ ที เอ็ม ขโมยทั้งกระเป๋าเลยได้ปะเนี่ย เท่าไหร่ครับลุง มันเป็นหวยชุดนะพ่อหนุ่ม แบ่งขายไม่ได้
สองใบห้าร้อยผมให้ลุง
ผมมองพี่สิงห์อึ้งๆ ส่วนตาลุงนี่รีบแบ่งให้ทันที ผมเลยหยิบแบงค์พันส่งให้ลุงไป พอได้เงินทอนกับลอตเตอรี่สองใบ พี่สิงห์ก็ให้ผมเอาลอตเตอรี่ไว้ในกระเป๋า ผมเก็บเงินและลอตเตอรี่ลงกระเป๋าพี่มันแล้วพากันเดินกลับไปที่หน้าตลาด คนอื่นๆมากันหมดแล้ว ไอ้บัวกับไอ้ปาล์มได้ของกินห้อยเต็มแขน ไอ้โซ่ถูกพี่ไพ่จับใส่หมวกทรงแปลกๆ พอมันจะถอดพี่ไพ่ก็กดหมวกไว้ ส่วนพี่อิกกับพี่แฮมมีแค่แก้วน้ำคนละแก้ว ผมกับพี่สิงห์ลอตเตอรี่ ถ้าบอกคนอื่นว่าซื้อลอตเตอรี่คู่เป็นของคู่ใช้กัน คนอื่นจะมองยังไงวะ ไปร้านเฮียผิงกัน ท้องต้องการหมูทะ ปาล์มโหยหวนพวกเราเลยเดินทางไปร้านเฮียผิง พี่แฮมไปบิ๊กไบค์ของตัวเอง พี่อิก ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ ส่วนพี่ไพ่ไปคาวาซากินินจา แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ส่วนไอโซ่สกูปปี้สีเหลืองอ่อยคันเดิมเพิ่มเติมอัดสาม บัวนั่งหน้าจกแมลงทอดกินไปด้วย โซ่ขับพร้อมหมวกที่พี่ไพ่ซื้อให้ใส่ ปาล์มซ้อนหลังปากเคี้ยวแก้มตุย ทำไมสภาพเพื่อนผมกับเพื่อนพี่สิงห์มันต่างกันจังวะ
บัวกับปามากับพี่ก็ได้จะได้ไม่ต้องอัดกันไปโซ่จะได้ไม่อึดอัด
พี่สิงห์บอกพร้อมกับสายตาขำขัน ซึ่งผมเห็นด้วย เพราะยังไงรถพี่สิงห์มันก็สี่ประตูอยู่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะพี่สิงห์ บัวกับปาไปกับโซ่นี่แหละ บัวบอกพร้อมกินหนอนทอดอย่างอร็ดอร่อย อีกอย่างผมกับบัวไม่อยากเข้าไปเป็นกอขอคออีอี ไอ้ปาล์มยิ้มทะเล้นแล้วยักคิ้วหลิวตาให้ผมผมถลึงตาใส่มันส่วนพี่สิงห์ขำไหล่สั่น พี่มันพยักหน้าเข้าใจและพากันขึ้นรถพอขบวนรถสองล้อออกเดินทางโดยมีสกูปปี้ไอโซ่นำทางผมกับพี่สิงห์ที่อยู่ในเบนซ์สี่ประตูก็ตามหลังไป บอกตามตรงว่าสามคันหน้าโคตรเท่แต่พอเห็นสีเหลืองๆแวบๆแล้วแบบอนาถแทนเพื่อนเฮ้ๆแต่โทษผมไม่ได้นะพี่สิงห์มันชวนแล้วอะแต่พวกมันไม่มาเอง
ตอนสิงฆ์เมาช้าง
หายหัวไปนานเลยพวกฮาเฮียผิงออกมาต้อนรับพวกผมด้วยเสียงที่ดังประดุจแดกโทรโข่งเข้าไปพวกผมสี่คนยกมือไหว้เฮียผิงด้วยความเคารพแต่จริงๆสร้างภาพเพื่อรอรับของฟรีต่างหาก เฮียนี่พี่ที่คณะผมเองพี่สิงห์พี่อิกพี่แฮมแล้วก็พี่ไพ่ เออพาเขาไปเลยให้คนต่อโต๊ะแล้วของกินพวกมึงวางเต็มหมด เฮียผิงพยักหน้ารับไหว้พวกพี่สิงห์ก่อนพากันเข้ามาในร้าน พวกผมสี่คนทักทายพวกพี่ในร้านอย่างเป็นกันเองก่อนพาพวกพี่สิงห์ไปที่โต๊ะเชดผมรักเฮียไอ้ปาล์มตะโกนลั่นร้านที่เห็นกุ้งปลาหมึกและหอยเชลล์วางเต็มโต๊ะกระทะก็ร้อนพร้อมย่างมากๆพวกเราแปดคนนั่งประจำที่ใครที่มันแล้วคีบหมูย่างกันทันที รอบนี้ปลามบอกเฮียว่ามาแปดคนเลยมีกระทะเพิ่มอีกชุดพี่สิงห์พี่สิงห์แขนยาวๆอ่ะขโมยหอยเชลล์ไอ้ปาล์มให้ผมหน่อยผมสะกิดพี่มันพี่สิงห์ไม่พูดมากเอื้อมหยิบหอยเชลล์มาสามตัวก่อนหยิบอีกรอบผมยักคิ้วให้ไอ้ปาล์มก่อนย่างหอยเชลล์บนกระทะไฟฟ้าที่เฮียผิงต่อมาให้ใส่เนยลงไปด้วยรอแป๊บเดียวกลิ่นเนยก็ลอยเข้าจมูกจนน้ำลายสออะ
เรามากินที่นี่บ่อยเหรอ
ผมพยักหน้าและพลิกหอยเชลล์ก่อนคีบปัดปาดเนยในกระทะแล้วเอาเข้าปากผมอ้าปากพ่นควันฟู่ๆก่อนเคี้ยวๆเนื้อหอยเชลล์คือแบบสวรรค์มาก เออพี่มึง เรามาทำข้อตกลงเรื่องหวยก่อนผมพูดขึ้นและดื่มน้ำล้างปากก่อนหันมองพี่มันพี่สิงห์พยักหน้าแต่มือหยิบผักเข้าปากไม่หยุดพี่สิงห์หยิบผักกาดขาวมาซีกนึงก่อนเอาหมูที่ย่างสุกแล้วใส่ลงไปรวมถึงตับหอยเชลล์ปลาหมึกตักน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปก่อนห่อแล้วเอาเข้าปากพวกพี่อีกก็ทำแบบนี้เหมือนกันหมดแต่ที่น่าตกใจคือปากพวกพี่มึงเป็นเครื่องดูดเหรอมันเอาคำใหญ่ๆขนาดนั้นเข้าปากได้ไงอะเอาเป็นว่าไปคุยที่หอแล้วกันเนาะสุดท้ายผมก็ยอมแพ้เชื่อไหมครับว่าจากที่พวกผมสี่คนว่ากินเก่งแล้วพวกพี่สี่ตัวนี้เก่งยิ่งกว่ากระซวกกันแบบไม่ห่วงหล่อเลยพี่แฮมกับพี่อิกเป็นบุคคลที่น่าตกใจมากที่สุดพี่สองคนกินเหมือนไม่เคยกินแล้วอ้าปากกว้างตาถลนก็ไม่ห่วงภาพพจน์เลยส่วนพี่ไพ่กินแต่ของมันๆอย่างมันหมูที่วางกลางกระทะพอไหม้หน่อยพี่มันคีบจิ้มน้ำจิ้มแจ่วแล้วพันด้วยเบคอนก่อนถึงกินเนี่ยกินแบบไม่กลัวอ้วนแต่งงทำไมหุ่นดีกันชิบหาย อิ่มแล้วเออไอ้ปาล์มเอ็นพิงพนักก่อนเร่อเสียงดังและลูบท้องเบาๆไอ้บัวกับไอ้โซ่ยอมแพ้ไปแล้วตั้งแต่เห็นพี่ๆสี่คนแดกเหมือนปอบลงส่วนผมต้องคอยย่างหมูให้พี่สิงห์มันสลับกับเช็ดน้ำจิ้มเวลามันทำหยดบนกางเกงหรือเสื้อตัวเองฮ่ายังไม่ได้เป็นแฟนแต่ดูแลยิ่งกว่าเมียอีกผมสัญญาถ้าผมมีเมียผมจะดูแลให้ดีกว่านี้เลยเอ้า เบื่อคนมีแฟนศาสตร์ แฟนพ่องกูแค่ดูแลพี่มันเฉยๆผมหันไปถลึงตาใส่ไอ้ปาล์มที่พูดจากระตุกตีนก็ผมกับพี่มันไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆนี่หว่ายังไม่ได้ชอบไม่ได้คบกันเลยเถอะไอ้ปาล์มทำปากมุบมิบมุบมิบล้อเลียนผมเลยหยิบผักบุ้งใกล้ๆโยนใส่แม่ง
โซ่สั่งมันหมูให้พี่หน่อยดิ
พี่ไพ่เรียกไอ้โซ่ที่นั่งเล่นเกมอยู่โซ่เหลือบสายตาขึ้นมามองพี่ไพ่แวบนึงก่อนจะมองจอตามเดิม
เร็วดิเฮ้ยน่ารำคาญวะ
โซ่ขมวดคิ้วยุ่งแล้วลุกถือถ้วยไปขอหมูกับเฮียผิงหลังร้านพี่ไพ่มันยกนิ้วโป้งให้ตามหลังก่อนฉกหอยเชลล์ในจานพี่สิงห์ไปฉกแบบข้ามหน้าผมไปเลยอื้อหือเฉียดขนาดนี้ตีหน้ากูได้หอยเลยเหอะไอพี่ไพ่ ปาร์ตี้หมูกระทะของนักศึกษาแปดคนจบลงตอนสามทุ่มครึ่งในช่วงสองทุ่มพวกพี่มันสั่งเบียร์มากินด้วยไม่ใช่แค่ขวดเดียวนะครับหกขวดเนาะๆแล้วพี่มันก็กลุ่มๆกันหมดแต่ที่หนักเลยก็คือพี่ไพ่พี่ไพ่มันฟุบหน้าลงถ้วยไปแล้วแว่นโมเสกสไลด์ลงจากหัวพี่มันจุ่มน้ำจิ้มแจ่วพี่อีกยกมือนวดขมับเบาๆส่วนพี่แฮมนิ่งจนน่ากลัวไม่ต้องถามถึงไอพี่สิงห์นะครับตาแม่งโคตรเยิ้มจะกลับยังไงอะทีนี้ บัวเท้าเอวถามเสียงเครียดไม่ได้ห่วงตัวเองนะมันน่ะห่วงแต่พวกพี่ๆรถแต่ละคันคือขับยากอะแล้วสูงอีกแถมอันตรายถ้าให้คนมาแบบว่าพี่มันขี่กลับพี่อีกกับพี่แฮมจากตอนแรกที่ดูโอเคพอเดินออกมาหน้าร้านก็เซเอียงเป็นหอเอ็นปีซ่าจนในปลามกับไอ้บัวต้องไปดึงแขนพี่มาแล้วพานั่งหน้าร้าน
มึงเอารถกูกลับไปก่อนบัวพรุ่งนี้ขี่ไปให้กูที่มอ
โซ่เที่ยวพี่ไพ่ออกมาคนสุดท้ายพูดบอกก่อนส่งกุญแจรถสกูปปี้ให้ มึงจะกลับยังไงอะโซ่ถ้าให้รถกู
กูจะขับรถไอ้พี่ไพ่เองแล้วพามันไปพักหอกูก่อน
มึงย้ายมาหอแล้วเหรอวะผมถามด้วยความสงสัยโซ่พยักหน้าแล้วมองหน้าพวกผมนิ่งๆพวกเราสามคนเข้าใจทันทีว่าทำไมมันถึงย้ายมาหอถ้าไม่ใช่เพราะแม่เลี้ยงมันกลับมาคืนดีกับพ่อมันคืองี้นะครับยายนวลเป็นแม่แท้ๆและท่านก็อยู่บ้านกับครอบครัวใหม่แต่ท่านรักไอ้โซ่มากๆชวนไปอยู่ด้วยหลายครั้งแต่มันไม่ไปทางครอบครัวใหม่ของท่านก็รักโซ่นะเพราะมันช่วยพวกเขาหลายอย่างตั้งแต่ซ่อมรั้วจนถึงซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆและยังดูแลน้องๆอย่างดีลูกติดพ่อใหม่ไหมครับตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนเก่าที่พวกผมจบมา แต่โซ่มันห่วงพ่อพ่อมันชอบกินเหล้าแบบ hurt เพราะยายนวลทิ้งแต่เมื่อตอนม ห้าพ่อมันมีเมียใหม่ซึ่งก็คือแม่เลี้ยงมันนี่ละแม่เลี้ยงมันยังไม่แก่เท่าไหร่สามสิบกว่าๆเองแถมสวยอะแล้วเธอจ้องจะจับลูกผัวทำผัวงงปะครับคืออยากได้ไอโซ่เป็นผัวแต่ไอหานี่ไม่เอาไงรังเกียจเลยอะเคยจะกระทืบอยู่แต่คนข้างบ้านห้ามทัน เพราะงั้นตอนพ่อมันเอาแม่เลี้ยงไว้ในบ้านมันจะไม่อยู่บ้านเด็ดขาดแต่เห็นว่าเลิกไปแล้วทำไมกลับมาอีกวะ
กูไปส่งมึงเองบัวเดี๋ยวกูขี่ไปให้โซ่เอง
ปลามบอกกูนี่จะไปส่งมึง บัวเอากุญแจชี้นะ
มึงเป็นผู้หญิงนะมันอันตรายแล้วเนี่ยจะสี่ทุ่มละกูเป็นห่วง
ผมเห็นด้วย กูต่อยมวยเป็นและกูแมนมากกว่ามึงนะลูกยายแอน เคส่งกูถึงบ้านดีๆด้วยลูกตาทัด เป็นอันจบปัญหาของไอ้สองตัวนี้บัวคร่อมรถและสตาร์ทพอปลามขึ้นนั่งกอดเอวมันก็บิดแว้นไปจนไอ้ปาล์มเกือบร่วงรถเสียงด่าดังลั่นจนกระทั่งจะออกจากซอยยังได้ยิน มึงขี่เป็นเหรอโซ่กูไม่เคยเห็นมึงขี่รถแบบนี้เลยอะปกติมึงบิดสกูปปี้อย่างเดียวนี่
เป็นดิ ถ้าไม่เป็นกูจะเสนอตัวทำไมมึงมาจับไอ้พี่ไพ่ก่อนดิ
ผมเข้าไปรับพี่ไพ่มาประคองผมหน้าม้าแกมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยอะแถมแว่นโมเสกที่เปื้อนน้ำจิ้มยังอยู่บนหัวนี่ไอหาโซ่เอาใส่คืนให้พี่เขาเหรอ
ค่อยๆจับมันขึ้นรถ
พอโซ่คร่อมรถเรียบร้อยมันก็หันมาบอกผมเลยอิจฉาขายาวๆของมันจังละขนาดคร่อมรถสูงๆแบบนั้นยังเหมือนขาเหลือ ผมค่อยๆพาพี่ไพ่ไปที่รถแล้วบอกให้พี่แกขึ้นคร่อม นี่ก็ว่านอนสอนง่ายคร่อมปุ๊บหัวพิงไอโซ่ปั๊บแป๊บนะมึงผมถอดเข็มขัดพี่ไพ่ออกแล้วจับแขนให้กอดเอวไอโซ่ก่อนมัดข้อมือพี่มันการตกอะตกไปทำลูกเขาตายเดี๋ยวเพื่อนผมจะซวยเอาได้ ค่อยๆไปนะมึงคนซ้อนมันไม่มั่นคงเท่าไหร่ผมบอกมัน รถของพี่ไพ่มันเป็นคาวาซากินินจาแล้วซ้อนทีนี่แบบมึงลอยเหอะสูงเกินไอโซ่พยักหน้าแล้วสวมหมวกกันน็อกให้พี่มันก่อนสตาร์ทขี่ออกไปเท่ๆโหสวมหมวกให้กันด้วยนี่ถ้าผมเป็นผู้หญิงนะจับโซ่ทำผัวละเอาละต่อไปก็สามสหายสิงห์อิกแฮม พี่สิงห์ขับรถไหวไหมไม่อยากถามคนที่นั่งกอดรูปปั้นหมาหน้าร้านเลยอะสภาพหาอะไรเนี่ย
ไหวไหวพี่ไหว
พยักหน้ารัวๆแล้วลุกขึ้นยืนก่อนเดินโอนเอ็นมาหาผมผมถอนหายใจแล้วมองพี่อิกกับพี่แฮมที่นั่งพิงกันหน้าร้านสลบไปแล้วเสร่อกินเยอะแล้วเมาเหมือนหมากันหมด ไปขึ้นรถก่อนแล้วอย่าเพิ่งไปนะ พี่มันพยักหน้าหงึกๆแล้วขึ้นรถไปผมให้เฮียผิงออกมาช่วยแบกพี่อิกกับพี่แฮมขึ้นเบาะหลังแล้วฝากบิ๊กไบค์กับ ซี บี อาร์ ไว้ที่ร้านส่วนกุญแจผมเก็บเอามาด้วยไม่ใช่ไม่ไว้ใจร้านเฮียผิงผมไว้ใจแต่คนอื่นๆผมไม่ไงเลยเอามาก่อนเฮียฝากรถด้วยนะดูแลดีๆนะเว้ยมันแพงมาก
เออกูไม่มาจ่ายค่าเสียหายเป็นแสนกับรถพวกนี้หรอกฮา
ฮิขอบคุณครับไปนะเฮีย
เออเออบอกผัวขับดีๆ
ผัวพ่องมึงอะเฮียเฮียมันขำกากแล้วยืนส่งจนรถพี่สิงห์ขยับตัวออกจากร้านผมนั่งไปภาวนาไปให้ถึงหอยังปลอดภัย พี่สิงห์ขับรถปกติไม่ได้เร็วเหมือนตอนมา ผมคอยคุยกับพี่มันตลอดอะไม่ให้พี่มันหลับ เรามาถึงหอตอนห้าทุ่มกว่าๆโชคดีที่พี่เอกยังไม่หลับผมเห็นพี่เขายืนสูบบุหรี่อยู่แต่คนที่ยืนคุยด้วยคือ พี่หมี พอจอดรถแต่ไม่ได้จอดที่จอดรถผมก็เปิดประตูลงไปแล้วเดินมาเปิดประตูเบาะหลัง เออพี่เอกครับพอมีห้องว่างไหมอะผมชะโงกหน้าถามพี่เอกพี่เอกทิ้งบุหรี่แล้วขยี้ขยี้ก่อนเดินมาหาผมแล้วมองสภาพพี่เอกกับพี่แฮม
ยังไม่สุดสัปดาห์เมาเป็นหมากันแล้วเหรอวะ
พี่เอกส่ายหัวเอื้อมๆก่อนดันผมออกแล้วลากพี่แฮมออกไปผมเลยอ้อมไปฝั่งพี่อิก
พี่ทำเอง
แต่พี่หมีเข้ามาก่อนเพราะเปิดประตูลากพี่อิกไปผมถอนหายใจและปิดประตูสองฝั่งก่อนเปิดประตูฝั่งคนขับพี่สิงห์ฟุบหน้ากับพวงมาลัยรถผมเลยต้องงัดพี่มันขึ้นมาก่อนถอดสายเบลต์แล้วพาพี่มันออกมายืนพิงรถ พี่ไหวปะเนี่ย
เออ
อือแต่หลับตาไปแล้วผมถอนหายใจก่อนพาพี่มันมานั่งพักที่ม้าหินอ่อนแล้วเข้าไปหาพี่เอก เออพี่เอกครับเออคือ ผมรบกวนพี่เอกขับรถพี่สิงห์ไปจอดให้หน่อยได้ไหมอ่ะคือผมขับรถไม่เป็น พี่เอกพาพี่แฮมกับพี่อิกมานอนในห้องติดต่อพี่อิกนอนบนโซฟาส่วนพี่แฮมนอนบนพื้นพี่เอกพยักหน้าแต่คนที่เดินออกมาคือพี่หมีพี่หมีไม่พูดอะไรแต่เข้าไปนั่งในรถพี่สิงห์แล้วขับไปจอดพร้อมกับล็อกกุญแจรถเอามาให้ผม ขอบคุณนะครับพี่หมี
แป๊บหนึ่งนะ
พี่หมีหายเข้าไปในห้องติดต่อประมาณสามนาทีก่อนออกมาพร้อมกับกระดาษ เอ สี่ ตัดครึ่งผมรับมาแล้วขอบคุณพี่มันอีกครั้งก่อนก้มมองกระดาษเมื่อพี่หมีเดินกลับหอตัวเองไป
วิธีแก้แห้งของไอ้สี่ตัวนี้ สิงห์มันจะนอนไม่ได้ถ้าใส่เสื้อผ้าตอนเมาถอดให้หมดเช็ดตัวพอที่เราไหวปากมันจะบวมให้เตรียมผ้าชุบน้ำอุ่นมาประคบ อีกนอนได้แค่ที่นิ่มๆเท่านั้นเตียงโซฟาฟูกผิวมันจะแดงกว่าใครแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหายเมาก็กลับเป็นปกติ แฮม นอนพื้นเท่านั้น แล้วอย่ายุ่งกับมันจนกว่าจะตื่นแม้แต่ปลายนิ้วก็ห้ามแตะมัน ไพ่เมาและงองแงพูดมากแต่ถ้าเมาจะสลบตกดึกไข้จะขึ้น ให้เตรียมยาแก้ไข้ดักไว้ ตอนเช้าของที่แก้แห้งพวกมันได้ดีที่สุดคือนมถั่วเหลืองกับข้าวต้มปลา
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือสิ่งที่คนหักหลังเพื่อจะจำได้ที่พี่อิกอยู่บนโซฟาและพี่แฮมอยู่บนพื้นก็เพราะพี่หมีจัดการไว้แล้วสินะ ถ้ารักกันขนาดนี้จะทำแบบนั้นทำไมอ่ะผมพับกระดาษใส่กระเป๋ากางเกงก่อนพาพี่สิงห์ขึ้นห้อง
เวลาเที่ยงคืนสี่สิบนาที
ในที่สุดก็พาพี่มาส่งถึงเตียงแล้วเว้ยผมนั่งลงบนพื้นอย่างเหนื่อยล้ากับการแบกพี่สิงห์ที่ตัวเท่าควายขึ้นห้องแต่ทว่าเพียงเสี้ยววิไอพี่สิงห์ก็เริ่มโวยวายจนผมต้องรีบลุกเข้าไปหาแล้ว
เชี่ย
ไอพี่สิงห์สะบัดลั่นและพยายามกระชากเสื้อออกผมปัดมือพี่มันออกก่อนถอดเสื้อผ้าให้บอกเลยว่าตอนถอดกางเกงพยายามจะไม่โฟกัสละแต่ยากเหลือเกินทำไมผมต้องเขินวะก็ผู้ชายเหมือนกันไหมล่ะ พอไอพี่สิงห์โป๊หมดก็เงียบและนิ่งลงอย่างน่าตกใจ ผมเลยเริ่มการเช็ดตัวให้มันรวมถึงใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นคอยประคบปากพี่มัน ปากมันบวมจริงๆอ่ะแต่บวมแค่ปากล่างนะห้อยเป็นไข่ดิงเลยคิคิ
เมีย
ประคบปากให้อยู่ดีๆพี่มันก็พึมพำขึ้นมาพร้อมกับเปลือกตาที่ปลือขึ้นเล็กน้อย อะไร ผมถามและจุ่มผ้าลงในน้ำอุ่นมากดที่ปากพี่มันมาเบา
สิงเมาช้าง
มือผมชะงักแล้วมองหน้าพี่มันอึ้งๆน้ำเสียงโคตรอ้อนเลยสัตว์ นี่พี่มึงปีสามแล้วนะหยุดทำเสียงกระตุกตีน้องได้ละ เออแดกเยอะไง
ช้างทำเมา
รู้แล้ว
ช้าง
ไม่พูดเปล่ายังจับมือผมที่กำลังกดผ้ากับปากมันแน่นๆโหตอนไม่เมามึงก็แรงเยอะแล้วนะพอเมาแล้วแรงเยอะกว่าเดิมอีกปล่อยก่อน
ตีช้าง มันทำสิงเมาเมีย
จะตีหัวพี่มึงนี่แหละกินหาอะไรเยอะแยะ ผมวางผ้าลงบนอกกว้างก่อนดึงแก้มสองข้างของพี่มันแรงๆดึงยืดๆดึงขึ้นดึงลงแล้วปล่อย พี่สิงห์มันพึมพำอะไรไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ ผมถอนหายใจก่อนลุกเอาผ้าและกะละมังน้ำไปเก็บจากนั้นโทรหาไอโซ่มันให้เตรียมยาแก้ไข้ไว้ด้วยและไม่ลืมที่จะบอกเรื่องอาหารแก้แห้งของพี่มันส่วนผมก็ต้องเตรียมสำหรับทั้งสามที่ทั้งพี่สิงห์พี่อิกและพี่แฮมและผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะมันจะไม่ได้กินเบียร์ช้างอีกถ้าหากไปกับผม เมาแล้วลำบากกูชิบหาย
เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เจอปืนครับ